การจัดทำโครงการระบบยำอัตโนมัติ เกิดแนวคิดในการใช้เทคโนโลยีระบบสมองกลฝังตัวเข้ามาพัฒนาเป็นเครื่องมืออุปกรณ์อัจฉริยะ และระบบเครื่องจักรกลที่ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมอุปกรณ์ ซึ่งสามารถทำยำหมูยอได้ 2 รสชาติ เป็นโครงการที่นำเทคโนโลยี Internet of Things และระบบสมองกลฝังตัวมาใช้เพื่อเพิ่มความฉลาด ความสามารถให้กับการทำอาหารประเภทยำ เป็นระบบทำอาหารประเภทยำหมูยอที่เป็นเมนูอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดนครพนม ระบบสามารถทำอาหารประเภทยำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสามารถทำยำได้ 2 รสชาติ โดยสามารถควบคุมและดูรายงานได้จากอินเทอร์เน็ตได้ผ่าน NetPie IoT Platform ระบบยำอัตโนมัติของเราใช้ NetPie 2020 หลักการหลักของระบบคือ การ Monitoring แสดงค่าข้อมูลของอุปกรณ์หรือเซ็นเซอร์แบบ Real Time การ Controlling ควบคุมการทำงานอุปกรณ์ต่างๆ ผ่าน Cloud Platform การ Data Storage เก็บข้อมูลที่ได้จากเซ็นเซอร์หรืออุปกรณ์ และ Notification แจ้งเตือนความผิดปกติของเซ็นเซอร์หรืออุปกรณ์ที่ได้จากการกำหนดไว้ อุปกรณ์ที่ใช้ในระบบมี KidBright 3 บอร์ด และ Node MCU 3 บอร์ด บอร์ด IKB 1 3 บอร์ด มีอุปกรณ์ Input Output เช่น Servo Motor Relay DC Motor ปั๊มน้ำ 5 โวลต์ IR Sensor Ultrasonic สำหรับโครงสร้างของชิ้นงานจะทำจากอลูมิเนียมโปรไฟล์ การขึ้นรูป 3 มิติและแผ่นอะคริลิก การทำงานของระบบ อย่างแรก ล็อกอินเข้าระบบ NetPie 2020 โดยโปรเจกต์ระบบยำอัตโนมัติจะมีไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เชื่อมต่อระบบ 6 ตัว Device 1 เป็นบอร์ด KidBright มีรีเลย์ควบคุมการทำงานของสายพาน เซอร์โวมอเตอร์หมุนวัตถุดิบ เซอร์โวที่ใช้การยกและดันจาน ลงสายพาน มี ZX03 ในการอ่านค่าสำหรับจุดหยุดจาน มีรีเลย์สำหรับสวิตช์ให้มอเตอร์สายพานทำงาน Device 2 มีรีเลย์ควบคุมอุปกรณ์การทำงานของปั๊มน้ำเครื่องปรุงรส เซอร์โวมอเตอร์หมุนวัตถุดิบ แขนกลเซอร์โวที่ใช้ในการโคนวัตถุดิบ มี ZX03 ในการอ่านค่าสำหรับจุดหยุดถาดเลื่อนวัตถุดิบยำ Device 3 เป็นบอร์ด KidBright มีรีเลย์ควบคุมการทำงานของปั๊มน้ำเครื่องปรุงรส เซอร์โวมอเตอร์หมุนวัตถุดิบ Device 4 Device 5 เป็นบอร์ด Node MCU มีอัลตราโซนิก 2 ตัวในการวัดปริมาณคงเหลือของเครื่องปรุงรส Device 6 เป็นบอร์ด Node MCU มีอัลตราโซนิกในการวัดปริมาณคงเหลือของจาน การเชื่อมต่อ NetPie 2020 ด้วย KidBright และ Node MCU ได้นั้น จำเป็นต้องใช้ Library คือ 1. Library Wi-Fi ใช้สำหรับเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตผ่านเครือข่าย Wi-Fi 2. Library PubSub Client ใช้สำหรับเชื่อมต่อและสื่อสารบน NetPie 2020 หรือ MQTT Protocol จากนั้นเมื่อเขียนโค้ดควบคุมอุปกรณ์ต่างๆของ Device ครบทั้ง 6 Device แล้ว มีรูปแบบของการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์กับ NetPie 2020 Protocol MQTT ของระบบยำอัตโนมัติโดย Device ทั้งหมดจะต้องอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เมื่อเริ่มกระบวนการการทำงาน กดปุ่มเมนูที่ 1 ที่ Device 1 ระบบจะทำงานตามที่โปรแกรมกำหนดไว้ โดยเริ่มจากการยกจานและดันจานเข้าสู่สายพานเพื่อลำเลียงไปในจุดใส่ยำ เมื่อถึงขั้นตอนนี้ Device 1 จะส่งข้อความใน Topic ที่ Device 2 และ Device 3 Subscribe Topic ไว้ในกรณีที่ Device 1 จะส่งข้อความเมนู 1 เมื่อ Device 2 และ Device 3 ได้รับข้อความ ก็จะทำตามคำสั่งที่เขียนไว้ คือนำวัตถุดิบที่ใส่ไว้ลงในส่วนปรุงแล้วคน เมื่อสิ้นสุดกระบวนการ Device 2 จะส่ง Topic ที่ Device 1 Subscribe Topic นี้ กรณีนี้จะส่งข้อความ Finish หลังจากนั้น Device 1 ก็จะทำตามคำสั่งที่เขียนไว้โดยเคลื่อนสายพานจานไปจุดรับจาน เมื่อระบบทำงาน Node MCU Device 3 จะตรวจสอบจานที่เหลือในระบบ ถ้าจานในระบบเหลือ 0 จะส่ง Topic ข้อความ c_dish ไปยัง Device 1 เพื่อลดชั้นจานลงมา เพื่อใส่จานลงในระบบใหม่อีกครั้ง และแจ้งเตือนไปยัง Line เพื่อจะนำจานเข้าสู่ระบบ สำหรับการออกแบบ Freeboard ของระบบยำอัตโนมัติมีดังนี้ ในระบบยำอัตโนมัติของเราสร้าง Data Source ทั้งหมด 6 Data Source เรา add pane ดังนี้ pane เครื่องปรุงในระบบเราใช้ Widget Gauge ในการสร้างข้อมูลปริมาณคงเหลือของเครื่องปรุง มีน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำเชื่อม และน้ำปลาร้า Pane สถานะวัตถุดิบเราใช้ Widget Toggle ในการแสดงสถานะปริมาณคงเหลือว่ามีหรือไม่มี ซึ่งอ้างอิงค่ามาจากเซ็นเซอร์แสงใน KidBright เราใช้ Widget Gauge แสดงสถานะจานหมูยอและมะเขือเทศคงเหลือในระบบ Pane เมนูการทำงานเราใช้ Widget Button ในการเลือกเมนูมี 2 Button คือ รสชาติปกติและรสชาติจัดจ้าน มีไฟแสดงสถานะการทำงานของระบบโดยใช้ Widget Indicator Light นอกจากนั้นยังมี Widget ไว้แสดงสถานะของจานในระบบ เพื่อเป็นการดูข้อมูลว่าเวลาในช่วงใดที่มีการใช้งานมากที่สุด มี Widget ของอุณหภูมิของระบบ มีปุ่มรีเซ็ตระบบ คือให้อุปกรณ์ต่างๆ เข้ายังจุดเริ่มต้นได้ ต่อไปเป็นการรับชมการสาธิตของระบบนะคะ